คานิโกะให้บอลมาเอาคามุระ โคมาอิเปิดติดอ้าวแล้วลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวตาเอากิโอ้โหฉวยโอกาสส้มหล่นครับแล้วตวัดยิงลูกนี้28 นาที 1-0 แล้วครับซัปโปโรขึ้นนำเอาครับทาจิบานาดะไหลบอลต่อมาโทโนะ เข้ามาตรงกลางโอชิมะบอลมาแล้วแล้วก็พลิกได้เคชิเนะแต่โดนจิ้มแล้วบอลมาถึงเอียนากะยิงเรียบร้อยครับเอาละครับเอียนากะยิงตีเสมอให้กับฟรอนตาเล่เป็น1-1 นาทีที่ 42เตะมุมครับของทางซัปโปโร
โอ้โห
ฟุกุโมริเปิดเข้ามาตรงกลางมงโอ้โห2-1ครับเอาละครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับทาคุมะอาราโนะ
โอ้โหนำอีกรอบหนึ่ง ลูกเปิดของฟุกุโมริ คนที่ประกบเป็นวากิซากะเนี่ยไปปล่อยครับขึ้นไม่ถึงครับ โอ้ยมงจ่อๆอย่างนี้ครับ เอาละครับ
มาที่เอียนากะ โยกตัดเข้ามาวากิซากะไหลเข้ามาชนาทิพย์แล้วก็เลยมาแล้วตวัดยิงโดยยูโคบายาชิโอ้โห2-2ครับโคบายาชิทำประตูตีเสมอให้กับทางฟรอนตาเล่ได้สำเร็จนะครับเนี่ยเปลี่ยนกองหน้าอย่างดามิยาวมาก็ยังไม่ได้แผงฤทธิ์อะไรนะครับ โอกามูระโดนโชกเอาครับมาซินโยให้ดามิยาวโอ้โหแล้วก็เอียนากะยิงติดซ้ำอีกทีนึงก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่2ของยูโคบายาชิในเกมนี้และเป็นประตูขึ้นนำของฟรอนตาเล่
โอ้ ซัปโปโรไปพลาดง่ายๆเฉยเลยครับไม่ยอมกัดทิ้งออกมา
คานิโกะตวัดเข้ามาตรงกลางติดทานิกุจิ บอลโด่งโด่งมาอุ้ยมาเข้าทางมาจังหวะนี้ยูโคบายาชิมาแต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมายังครองบอลได้อยู่ ไหลบอลต่อเข้ามาตรงกลางอีเอนากะหลุดมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ4-2ครับอีเอนากะกับประตูที่2ของเขาในเกมนี้ เหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับ ซัปโปโรเปิดฟรีคิกเข้าไปโดยฟุกุโมริ ทานิกุจิมงมาเอาแล้วครับมาซินโยกระชากมาความเร็วของมาซินโยพาบอลเข้ามาหลบฟุกุโมริแล้วก็ลูกนี้เข้าไปในปากประตูหลบอีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับ5-2ครับมาซินโย
โอ้โห
โอ้โหโซโล่เดียวเลย
ครับโชว์